อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆที่เชฟจะอัปเดตให้ดูทุกสัปดาห์เลยครับ